ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์ค่ะ สามารถดูวันที่เราก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้ค่ะ จะเป็นคำทำนายในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 นะคะ ก็จะเป็นช่วงสั้นๆเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็จะเฉพาะเจาะจงไปในความรักความสัมพันธ์ที่ กำลังมีปัญหากันอยู่ค่ะ ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ช่วยหาทางออกกันค่ะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะไปในทิศทางไหนนะคะ ดวงในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ในคลิปนี้กวางจะพูดค่อนข้างช้านิดนึงนะคะ เพราะว่ากวางรู้สึกว่าหายใจไม่ทันเนาะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่อัศวินถือดาบค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ กวางคิดว่าลักษณะนิสัยของคนคนนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูรุนแรงอ่ะ โกรธแบบโกรธรุนแรงเลยอะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำให้คุณเนี่ยมีความแบบหวาดกลัวหน่อยนึงก็เป็นไปได้นะคะ นะอะไรอะไรก็เอะอะเอะอะ มันก็ทำให้เป็นเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่แบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่ Empress นะคะ นอกจากที่เขาเป็นคนที่แบบเอะอะเอตโลแล้วนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นลูกแหง่ด้วยก็ได้นะ อะไรอะไรก็จะต้องถามครอบครัวก่อนนะคะ หรือว่า เราคุยกับเขา เราคบกับเขา แต่ว่ามันมีแพ็กเกจตามมาด้วย ก็คือครอบครัวเขาทั้งครอบครัวเนี่ยตามมาด้วยกับเราแบบนี้นะคะ มันก็อาจจะดูไม่ค่อยแฟร์นักสักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ดูเป็นไม่มีความเป็นส่วนตัวสักนิดนึงเลยอะไรแบบนี้นะคะ หรือไพ่ใบนี้นะคะ อาจจะมาบ่งบอกว่าคุณเนี่ยไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เขามีคู่อยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะคะ นะ ต่อมาค่ะมีไพ่เด็กถือถ้วยค่ะคนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะธาตุน้ำมีราศีมีนราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกค่ะสามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะเป็นการนับแบบตะวันตกค่ะดูจากไพ่2ใบที่ขึ้นมาค่ะ ถึงแม้ธาตุจะต่างกันแต่กวางคิดว่าลักษณะนิสัยอย่างหนึ่งที่เขาเหมือนกันก็คือเขามีความเด็ก มีความนึกถึงแต่ตัวเองไม่ค่อยนึกถึงประโยชน์ต่อส่วนรวมไม่ค่อยนึกถึงคุณสักเท่าไหร่นะคะ อากวางยกตัวอย่างง่ายๆเนาะเวลาเขาไปทงมือทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้นึกถึงคุณด้วยว่าตัวคุณนั้นน่ะทานข้าวแล้วหรือยัง กินอะไรแล้วหรือยังในเย็นนี้อะไรแบบนี้นะคะอันนี้คือเป็นตัวอย่างที่ให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ นะแต่ว่าลักษณะนิสัยของเขาอย่างหนึ่งอะค่ะ คุณอาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่ขี้อ้อนก็ได้นะพอเรื่องมันแบบเอตโลใหญ่โตมโหฬารแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาทำเป็นนะคะอยู่แล้วอยู่เป็นก็คือ ขี้อ้อนก็ได้นะคะคุณอาจจะแพ้ทางคนคนนี้หรือเปล่านะ ก็ยิ่งด้วยความเป็นธาตุดินด้วยอาจจะแพ้ทางคนแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะมีไพ่เด็กถือดาบนะคะ คนที่คุณคุยค่ะอาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะธาตุลมก็มีราศีกุมราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุลค่ะ ธาตุลมขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะแล้วไพ่เด็กก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะค่ะกวางคิดว่าคนคนนี้ยังไงก็เป็นคนที่เอาแต่ใจ โลกหมุนรอบตัวเอง อะไรที่ไม่ได้ดั่งใจก็อาจจะมีโวยวายนะ พยายามให้คุณเนี่ยหามาให้ได้ถ้าหามาไม่ได้เขาก็จะแบบว่าตึงไปทั้งวีคตึงไปทั้งสัปดาห์เลยอะไรนะแล้วก็อาจจะโทษว่าเป็นเพราะคุณอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic เหมือนกันนะ red flag เลยทีเดียวค่ะ ต่อมาค่ะมีไพ่5ดาบนะคะปัญหาของคุณอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราต้องการเขาค่ะ เขาอยู่ไหนเอ่ยเห็นไหมไพ่ใบนี้มีแค่คุณอยู่คนเดียว เขาอยู่ไหนเอ่ยเขาไม่อยู่ค่ะ นั่นแหละ นะมันเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันไม่เท่าเทียมกันเท่าไหร่ เราอะ standby ให้เขาเสมอแต่เขาไม่เคย standby ให้กับเราเลยนะคะทิ้งเรากลางทางเลยนะคะนะแล้วไพ่ใบนี้ก็อาจจะหมายถึงว่าเขามักจะโกหกบ่อยๆโกหกเป็นนิด โกหกไปเรื่อยๆอะค่ะนะคะนะบางทีคุณจับได้แล้วนะคะแต่เขาก็ยังแบบมาขี้องขี้อ้อนอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ ต่อมาค่ะสองดาบ สองดาบเนี่ย มันเป็นอารมณ์ที่ว่าตัวคุณเนี่ยพยายามปิดหูปิดตากับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือเปล่า ก็เข้าใจแหละมันมีไพ่ Empress ขึ้นมา Empress เนี่ยแสดงถึงความรักเขา ความที่อยากจะดูแลเขาไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรก็ตามเราอยากดูแลเขาเรารู้สึกว่าเรามี power พอที่จะดูแลนะแต่บางครั้งบางคราค่ะถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่แบบโดนปิดหูปิดตา แล้วโดนเอาเปรียบจนเกินไปเราจะอยู่ทำไมล่ะ จริงไหมคะ นะอันนี้อาจจะปิดหูปิดตานะ ต่อมาค่ะมีไพ่1ดาบนะคะเราก็ตามด้วย7เหรียญค่ะเราก็ตามด้วย Magician ค่ะ3ใบนี้ค่ะกวางคิดว่า เป็นมุมมองความรักของคุณนะคะหรือว่าเป็นไพ่แนะนำละกันว่าบางทีเราอาจจะไม่ต้องไปยึดติดกับความรักความสัมพันธ์ที่มันน่าปวดหัวมันเป็น red flag มันเป็น toxic ดูแล้วไม่ก้าวหน้าซะเลยวันๆมีแต่ปัญหา ถ้าในเมื่อมันมีแต่ปัญหานั้นเรากลับมาโฟกัสที่ตัวเองไหม1ดาบเลข1คือการเริ่มต้นใหม่นะคะแต่1ดาบในที่นี้อ่ะมันจะต้องใช้ความเด็ดเดี่ยว ความใจกล้า brave นะคะก็คือแบบ ต้องตัดอ่ะ ถ้าคุณไม่ตัดความสัมพันธ์นี้ไม่ตัดเยื่อใยตรงนี้คุณจะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้เลย นะคะอันนี้คือสิ่งที่ไพ่แนะนำมานะคะแล้วก็ตัวคุณนะก็จะมายืนได้ด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อก่อนนี้คุณอยู่กับคนนี้ คุณอาจจะโดนจำกัดสิทธิ์เยอะแยะมากมายเลยคุณอาจจะมี talent มี ความสามารถอะเยอะมากๆเลยแต่พอคุณอยู่กับคนนี้คุณ ทุกอย่างคุณไม่ได้ทำ แต่ถ้าเกิดคุณได้อิสระออกมาละ คุณอาจจะได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่คุณอยากจะทำก็ได้นะคะ อย่าลืมนะว่าตัวคุณเป็นคนเก่งแล้วตัวคุณเป็นธาตุดินค่ะ ธาตุดินนะอย่างหนึ่งอ่ะธาตุดินเนี่ยมองเห็นถึงความเป็นจริงนะคุณต้องมองเห็นถึงสภาพแล้วว่า ถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่โอเค คุณจะทำอย่างไร นะคะ ธาตุดินเนี่ยเป็นธาตุที่วางแผนในอนาคตก็จริงแล้วก็มองเห็นทุกอย่างเป็นความเป็นจริงนะคะ เดี๋ยวกวางขอเปิดต่อนิดนึงนะคะว่า15 วันนี้นะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะอย่าไปเครียดอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดมาก ถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวจริงๆนะคะ ให้แอดไลน์มาหากวางนะคะพูดคุยกันกวางขอแค่ชื่อเล่นของคุณแล้วก็ชื่อเล่นของเขานะคะแล้วมาดูกันค่ะว่าความรักความสัมพันธ์นี้ยังคงไปต่อได้อยู่หรือเปล่า นะ เพราะนี่มันเป็นดวงโดยรวมดวงของธาตุดินนะคะนะ ต่อมาค่ะมีไพ่6ไม้นะคะ ตามด้วย King of Coins ค่ะ Queen of Coins ค่ะ เข้าใจแหละว่าตัวคุณเอาอยู่ค่ะ แล้วคุณก็ยังอยากไปต่อนะคะ อันนี้จะไม่ใช่ทุกคนนะ กวางเข้าใจว่าหลายคนเนี่ยเข้ามาดูในคลิปนี้ มันก็จะมีความคิดที่หลากหลายนะคะ แต่ในไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย บ่งบอกว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยยังคงไปต่อได้สำหรับใครที่รู้สึกว่า manage ได้จัดการได้ ฉันเอาใจฉันอยู่ นะ แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ Temperance ค่ะ เมื่อคุณคิดว่าจะไปได้แล้ว อย่าลืมปรับตัวเองล่ะ เพราะว่าชาวธาตุดินน่ะเป็นพวกที่ไม่ปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่แล้ว ไม่ปรับเปลี่ยนไม่ปรับจูนเข้าหาใคร แต่ถ้าคุณรักใครสักคนหนึ่ง จงปรับจงเปลี่ยนเถอะ นะคะ นะ ปรับเปลี่ยนเพื่อเขานิดหน่อยมาคนละครึ่งทาง นะคะ เพราะว่าธาตุดินเนี่ยก็เป็นคนที่แบบหัวแข็งนิดนึงนะคะTemperance นั่นหมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ขอโทษนะคะ ยังคงไปต่อได้ค่ะ ยังคงไปต่อได้ นะ ยังคงไปต่อได้ ต่อมาค่ะ มีไพ่ วางเปิดขึ้นมาละ ไพ่5เหรียญนะคะ อย่าน้อยใจเยอะเกินไป อย่าน้อยใจเยอะเกินไป เรื่องอะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะ อย่าเอาเรื่องเก่าๆมาคิดเยอะคิดมากนะคะ กวางขอดูหน่อยค่ะ ว่าความคิดของเขานะตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เอาความคิดก่อนละกันJudgment ค่ะ ยังอยากอยู่กับคุณอยู่นะ สามถ้วยค่ะ ยังอยากอยู่ด้วยกันอยู่ค่ะ สามถ้วยเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นความหมายของไพ่มันก็คือการ celebration wedding ceremony นะคะ การ ชื่นอะไรอะ เฉลิมฉลองอะไรประมาณนี้ค่ะคุณขานะคะ ดังนั้น กวางตีไพ่ว่าเขาก็ยังอยากที่จะอยู่กับคุณอยู่นะคะ แล้วก็การที่อยู่กับคุณเนี่ยมันมีความแบบ สนุกอะ มีความแฮปปี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องเป็นความสบายใจให้กันและกันนะ ในเมื่อเขามองเราเราเป็นคนที่แฮปปี้แล้วอะ เราควรจะเป็นความสบายใจซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ว่าตื่นเช้ามาก็หาเรื่องกันแล้ว เฮ้ยมันไม่ได้ดินะ ต่อมาค่ะ เป็นอัศวินถือเหรียญนะคะ ตัวเขาก็ยังคงมั่นคงอยู่นะ แต่ว่า บางครั้งบางคราเขารู้สึกได้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทัดเทียมคู่กับคุณ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินเรื่องของฐานะทางบ้านหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันจิปาถะเยอะแยะมากมายเขาไม่สามารถที่จะสู้คุณได้ดังนั้นเขาก็จะมีความเจียมตัวนะคะหรือบางคนเนี่ย ไม่ได้เจียมตัวแต่อาจจะแหวกแนวเลยการเป็นแบบดื้อรั้นไปเลยเพื่อให้คุณสนอกสนใจอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ Devil ค่ะ Devil ไม่ใช่ไพ่ไม่ดีนะคะแต่ถ้าพูดในเรื่องของความคิดแล้วค่ะเขาคิดถึงคุณ 24 hour เลยนะคือคิดถึงตลอดเวลาคิดถึง ทุกวินาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะคราวนี้เมื่อความคิดต่อคุณไปแล้วกวางขอดูความคิดต่อความสัมพันธ์นะคะความคิดต่อความสัมพันธ์10 เหรียญค่ะ10 เหรียญ กวางอยากให้ธาตุดินชื่นใจได้เลยนะคะว่าในคลิปนี้ใน EP นี้นะคะเซฟเอาไว้ได้เลยแชร์ได้เลยนะคะว่า ความคิดที่มีต่อความสัมพันธ์นี้เขาอยากอยู่กับคุณค่ะ จนเป็นเป้าหมายไปไกลๆแบบมีครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ ขอดูอีกนิดนึงค่ะ7ถ้วยค่ะ มันเป็นสิ่งที่เขาฝันนะแล้วกำลังที่จะทำ นะคะ ถ้าในเมื่อเขาฝันแล้วกำลังที่จะทำเราทำอะไรได้เราทำอะไรได้เราต้องส่งเสริมค่ะนะคะเราต้องส่งเสริมนะ ต่อมาค่ะ4เหรียญค่ะแต่บ่อจี้ค่ะบ่อจี้ ไม่มีกระตังค่ะไม่มีกระตังจะทำยังไงให้คุณอยู่สุขสบายล่ะคะธาตุดินธาตุดินต้องอยู่สุขสบายเนาะ ทำยังไงดีคะไม่มีตัง เราก็อาจจะต้องช่วยเขาสักส่วนหนึ่งนะคะช่วยให้เขาหาเงินนะคะไม่ใช่ช่วยเอาเงินไปให้เขา ช่วย สอนวิธีหาปลาให้เขาไม่ใช่ว่าเอาปลาเนี่ยไปให้เขาเลยนะเมื่อเอาปลามาให้เขาเลยวันใดวันหนึ่งที่คุณคบกับเขาไปนานๆเขาก็อาจจะไม่ได้เห็นหัวคุณก็ได้ นะคะมันจะต้องมี step แบบนี้อ่ะนี่ก็คือ เรื่องราวของคุณนะคะ วันนี้อาจจะมาแบบแนวช้าๆหน่อยต้อง so sorry มากๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ อันนี้ละกัน Complicated Love นะคะ คือช่วง 2-3 วันนี้กวางรู้สึกไม่ค่อยสบายนะ คือพออืดพออมแล้วเหมือนแบบเหมือนจะ ออกมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทานยาแก้อาเจียนทานยาแก้อาเจียนก็ไม่หายก็เลย ไปทานยาแบบคลายเครียดพอทานยาคลายเครียดเมายาค่ะคุณขา เมาแบบเอาหัวไม่ขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย เมายามากนะคะ แต่ก็โอเค นี่ มาละกวางมาละนะคะ ต้องขออภัยจริงๆมาดู ใคร เห็นกวางเป็นอย่างนี้นะไม่สบายก็ ฝาก กด Super Thanks ก็ได้นะคะนิดๆหน่อยๆให้กวางมานิดๆหน่อยๆ แล้วก็ ดูโฆษณาให้กวางหรือไม่ก็สมัครสมาชิกนะคะจะได้1คำถามแต่ถ้าเกิดว่าเป็น account ต่างชาติอะกวางไม่แน่ใจรู้สึกว่ามันจะกดไม่ได้มั้งถ้าเป็น account ที่อยู่ในเมืองไทยอะกดได้หมดทุกอย่างเลยนะคะได้ทุกรูปแบบนะคะ นะยังไงก็ดูโฆษณาให้กวางหน่อยละกันนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวจัดไปค่ะ มาดูกันค่ะเขาบอกว่าข้อความในใจที่เขาไม่เคยได้บอกกับคุณนะคะ Someone doesn't want you to leave เขาหมายถึงว่าตัวเขาเองอ่ะเขาไม่ได้ต้องการที่ให้คุณจากเขาไปนะ แต่แค่เขาอะ ไม่อยากที่จะพูดไม่อยากที่จะพูดตรงๆเขาเลยใช้คำว่า someone นะไม่อยากที่จะพูดตรงๆพวกที่มีแบบศักดิ์ศรี พวกที่แบบมีศักดิ์ศรีค้ำคอค่ะคุณขาเขาก็จะไม่พูดชื่อตัวเองเนาะมาอีกหนึ่งใบนะคะ เขาบอกว่า เขาว่ารู้ตัวเลยนะว่าเขาว่า treat คุณเนี่ยคือปฏิบัติกับคุณเนี่ยไม่แฟร์เลยนะคะ คุณเนี่ยไม่สมควรได้ในสิ่งนั้นด้วยซ้ำนะโทษตัวเขาเองแต่การโทษตัวเองแบบนี้ อย่าลืมทำอะไรรู้ไหมต้องบอกเขาอย่าลืมทำอะไรรู้ไหมมา say sorry ค่ะมึงรู้ว่ามึงทำผิดมึงก็ต้องมา say sorry ค่ะมันถึงจะ complete นะคะ ขอโทษนะขอโทษให้บ่อยนะคะขอบคุณให้มาก นะแล้วสังคมจะสงบสุข ต่อมาค่ะณตอนนี้เขาไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงนะ หลายๆอย่าง อาจจะเป็นเพราะว่าที่เราดูมาในช่วงแรกอ่ะอาจจะไปเจอคนที่เป็นลูกแง่ไง พอลูกแง่ ทำอะไรตามพ่อตามแม่ตลอดขอตังพ่อขอตังแม่อะไรอย่างเงี้ย พอมาอยู่ด้วยกับตัวเองก็ ทำอะไรไม่ถูก นะคะอีกหนึ่งใบนะคะ เขาบอกว่า you should be thank เห็นไหมเขาพูดว่า คุณเนี่ยควรที่จะพูดคำว่า thank you พูดคำว่าขอบคุณเนี่ยบ่อยๆนะ อันนี้เป็นสิ่งที่กวาง recommend นะอยากให้ทุกคนได้ทำนะคะแต่ไม่ใช่ว่าพร่ำเพรื่อนะแต่สมมติว่าคนเอาอะไรสักอย่างมาให้คุณอย่างเงี้ยเราก็thank you นะอะไรแบบนี้ค่ะคนฟังอ่ะเขาก็อาจจะได้รู้สึกดีนะคะ นะ อ่ะนี่ก็จบไปแล้วนะจ๊ะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวกวางจิ้มลิงก์ด้านล่างนะคะหรือว่าจะแอดไลน์ ID มาก็ได้ค่ะใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่ากวางทาโร่นะจ๊ะจะกดเป็นเนาะจะอยู่ด้านล่างนี้ค่ะกวางทาโร่นะคะเข้ามาพูดคุยกันก่อนกวางแนะนำให้แบบโทรคุย ถ้าเกิดเป็นแบบพิมพ์เนี่ยมันจะไม่ค่อยได้สาระสำคัญอะไรสักเท่าไหร่เนาะมันจะได้กวางอยากจะอธิบายกวางอยากจะพูดคุยอยากจะรู้ถึงเรื่องราวของคุณเนี่ยนะคะแล้วก็จะบอกว่า ข้อมูลของทุกท่านเป็นความลับนะคะไม่เคยได้เปิดเผยนะกวางไม่เอามาเล่ามาเมาส์นะ ดังนั้นเชื่อใจกวางได้ค่ะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย